การเติบโตของคริสเตียนนั้นบางครั้งมันไม่ได้วัดกันที่คุณมีมากหรือคุณมีน้อย มันวัดที่หัวใจของคุณสามารถสะสมคลังพระคุณและความแสนดีในใจคุณในแต่ละขวบปีได้มากหรือเปล่า คนมีพระคุณมากปฏิบัติพระเจ้ามาก คนมีพระคุณมากรับใช้พระเจ้ามาก คนมีพระคุณมากก็มีพระคุณกับคนอื่นมาก แต่คนที่ไม่นับอะไรเป็นพระคุณเลย ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพื่อพระเจ้า ก่อนที่คุณจะเข้าใจว่าผมจะเทศนาเรื่องอะไร คุณจะต้องเข้าใจสองคำก่อน ระหว่างคำว่า temptation กับคำว่า test temptation คือการทดลองครับ แต่คำว่า test คือการทดสอบ การทดลองกับการทดสอบไม่เหมือนกัน การทดลองเกิดขึ้นโดยคนที่เข้ามาทดลองท่านคาดหวังว่าท่านจะแพ้ แต่การทดสอบเกิดขึ้นโดยผู้ที่ทดสอบท่านหวังใจและเชียร์ให้ท่านชนะ แต่การทดลองกับการทดสอบอาจจะเจอความยากลำบากคล้ายๆกัน แต่จุดประสงค์ของแหล่งที่มานั้นต่างกัน การทดลองนั้นต้องการทำให้ท่านตกต่ำลง แต่การทดสอบเพื่อทำให้ท่านผ่านและถูกยกสูงขึ้น
อาเมน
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 การทดลองหลายๆครั้งเกี่ยวข้องกับความสุขเพลิดเพลินชั่วคราว นั่นก็คือเขาจะเอาเหยื่อมาล่อเพื่ออยากให้ท่านนั้นมีความเพลิดเพลิน มีความสุขกับสิ่งนั้น และสุดท้ายทำให้ชีวิตท่านนั้นตกพลาดท่าและล่วงหล่นลง นี่คือการทดลอง แต่การทดสอบนั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเพลิดเพลิน แต่อาจจะเป็นความทุกข์ทรมานหรือความขาดแคลนในบางอย่าง ความไม่ยุติธรรมในบางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่าน ถามว่าเจ็บไหม เจ็บครับ แต่พระองค์ต้องอนุญาตให้ใครบางคนเจ็บ เพื่อท่านจะได้ผ่านการสอบ ถ้าเด็กมัธยมไม่ได้สอบเข้ามหาลัย เขาก็จะต้องไม่สามารถเข้ามหาลัยได้ ฉะนั้นการสอบนั้นมีไว้เพื่อเลื่อนขั้นขึ้น แต่ปัญหาของคริสเตียนในหัวข้อของการสะสมก็คือ คริสเตียนนั้นไม่ต้องการที่จะเจ็บเลย คริสเตียนนั้นไม่ต้องการที่จะเจออะไรเลยที่มันไม่ได้ดั่งใจ นั่นทำให้คริสเตียนนั้นไม่สามารถที่จะสะสมและเก็บสิ่งที่พระเจ้าต้องการใช้ท่านในวันที่สิ่งที่พระเจ้าค่อยๆเทลงมาค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ค่อยๆเพิ่มพูนในชีวิตท่านล้นออกมาจนท่านสามารถเป็นพรให้กับคนอื่นได้ เหมือนผมพูดกับใครบางคนที่นี่ที่พระเจ้ากำลังทดสอบอยู่ ถ้าลูกคุณอยู่ม.6 แล้วบอกไม่อยากไปสอบเทียบ ลูกคุณจะได้เข้ามหาลัยไหมครับ เด็กอนุบาล3ไม่สอบเลยครับ วันที่ลูกคุณจะไปทำข้อสอบไม่สอบเลยครับ แล้วคุณจะเข้าป.1 ยังไง คุณก็ต้องไปเรียนโรงเรียนที่ไม่มีการสอบ คำถามคือการทดลองมาจากใคร การทดลองมาจากศัตรูครับ แต่พระเจ้าสามารถกันท่านออกจากการทดลองได้ไหม แต่ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้มีการทดลอง เพราะว่าการทดลองอย่างที่บางครั้งท่านรู้ว่าท่านจะล้มและพลาดท่า แต่พระเจ้าอนุญาตให้คุณล้มลงในนั้นชั่วขณะหนึ่ง เพื่อประการแรกท่านจะได้ไม่มั่นหน้า มั่นใจนักว่าท่านสามารถชนะบาปนี้แล้วที่ท่านคิดว่าท่านชนะได้แต่ท่านยังชนะไม่ได้แปลว่าการทดลองและความยากลำบากมาจากมารซาตานก็จริงแต่บางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้นเพื่อท่านจะรู้ว่าท่านน่ะยังไม่ได้แข็งนะท่านยังมีอาการนะท่านยังเตือนไม่ได้นะพอไม่มีเงินปุ๊บยังดิ้นพลาดเรื่องเงินนะท่านยังจี้จุดท่านคิดว่าท่านให้อภัยคุณพ่อได้แล้วคุณพ่อพูดหนึ่งคำท่านยังปีแตกอยู่ท่านคิดว่าท่านทำได้แล้วแต่ท่านยังทำไม่ได้แปลว่าการทดลองนั้นมันไม่ได้มาเพื่อยกท่านขึ้นครับแต่การทดลองมาเพื่อเปิดโปงหัวใจของท่านเองต่างหากว่าท่านน่ะเป็นอย่างไรบ้างในสภาพวิญญาณของท่าน
ว้าว
คุณจะต้องเข้าใจว่าฝ่ายร่างกายนั้นบางครั้งท่านจะต้องเจ็บฝ่ายร่างกายหรืออาจจะไม่ได้ดั่งใจในฝ่ายร่างกายหรือยังไม่ได้สมบูรณ์พร้อมในฝ่ายร่างกายพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้ร่างกายท่านขาดแคลนครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยากให้ท่านมีชีวิตที่ครบและครบอย่างบริบูรณ์บริบูรณ์คือไม่เจ็บไม่จนไม่ต้องอยู่ในการเสพติดมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์แต่ความบริบูรณ์นั้นยังไม่มาถึงเพราะร่างกายของท่านจะถูกทดสอบ เพื่อที่จิตใจของท่านจะได้โตนั่นหมายความว่าร่างกายนั้นอาจจะขาดแคลนชั่วขณะหนึ่งเพื่อจิตวิญญาณท่านจะได้โตเพื่อรับพระพรฝ่ายร่างกายเพราะอย่างบางคนที่ไปขอผีขอเทพขอปุ๊บได้เงินพอได้เงินปุ๊บตกนรกครับเพราะอะไรครับเพราะจิตวิญญาณของเขายังไม่โตที่จะสามารถเป็นพรแก่คนอื่นได้ผมไม่รู้คุณเข้าใจหรือไม่บางคนได้ชื่อเสียงเร็วเกินไปสุดท้ายใช้ชื่อเสียงผิดวิธีหลงละเลงไปกับรูปรสกลิ่นเสียงพังพระเจ้าจึงยังไม่ยกใครบางคนขึ้นในเวลาที่ยังไม่เหมาะสมแต่พระองค์ให้เขานั้นเรียนรู้ที่จะมีบ้างไม่มีบ้างในฝ่ายกายภาพก่อนไม่ใช่เพราะพระเจ้าอยากให้ฝ่ายกายภาพเขาขาดพระเจ้าอยากเติมให้เต็มแต่ถ้าเติมให้เต็มตอนนี้เขาจะทิ้งพระองค์ไปเพราะจิตวิญญาณเขายังไม่พร้อมความขาดแคลนและ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราเพื่อทำให้จิตวิญญาณของเรานั้นเตรียมพร้อมที่จะรับพรฝ่ายร่างกาย
อาเมน
แล้วนี่คือเหตุผลว่าผมจึงไม่เชื่อในความจนของคริสเตียนเชื่อมาปีแรกยังเป็นโยบเชื่อมา10 ปียังเป็นโยบก่อนไปเจอพระเยซูยังเป็นโยบอยู่ มึงจะเป็นโยบอะไรทั้งชีวิตขนาดโยบบทสุดท้ายเขายังมั่งคั่งได้พระพรเป็น2 เท่าเลยฉะนั้นการทดลองไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่พระเจ้าอนุญาตแต่การทดสอบมาจากพระเจ้าและหลายๆครั้งเป็นพระองค์เองนี่แหละที่ทดสอบท่านหรือ หลายๆครั้งพระองค์ก็ยืมมือมารเพื่อทดสอบท่านแต่ผลของการทดสอบเมื่อมีการสอบผ่าน สูงขึ้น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 
เอเมน
เอเมน
สุภาษิตบทที่17ครับมนุษย์ใช้เบ้าหลอมทดสอบเงินและใช้เตาถลุงทดสอบทองคำแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทดสอบจิตใจ
จิตใจ
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของการล่อลวงหรือการทดลองพระองค์ไม่ได้ทดลองหรือล่อลวงใครจริงไม่จริงแต่พระองค์ทดสอบจิตใจของเราเวลาพระเจ้าทดสอบคุณคุณจะอธิษฐานภาษาแปลกๆ50 ชั่วโมงก็ไม่ช่วยอดข้าวสักเดือนหนึ่งหน้าตอบมากเลยพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ช่วยลูกด้วยจากเหตุการณ์นี้ไปให้ pastor วางมือจนหัวล้านอ่านไบเบิลจนตาแฉะอธิษฐานภาษาแปลกๆทำทุกวิถีทาง สุดท้ายปัญหายังคงอยู่เวลาที่การทดสอบมาถึงพระเจ้าจะอนุญาตให้ทุกคริสเตียนได้มีประสบการณ์กับฤดูกาลที่ท่านทำทุกวิถีทางแต่มันไม่ work เพราะอะไรครับเพราะว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนแต่ความยากลำบากบางครั้งพิสูจน์หัวใจของท่านว่าท่านรักพระเจ้าจริงไหมการที่ท่านจะถูกทดสอบว่าท่านรักพระเจ้าจริงไหมไม่ใช่ว่าท่านประกาศข่าวประเสริฐดังออกไปรับใช้พระเจ้าวางมือขับผีรักษาโรค แต่มันอาจจะเริ่มต้นจากความไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างแปลว่าการที่คุณออกไปทำเหาะเหินเดินอากาศทำอิทธิฤทธิ์เนี่ยนะครับเดินบนน้ำขับผีรักษาโรคเนี่ยหลายๆครั้งสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณรักพระเจ้าจริงครับเพราะพระเจ้านั้นบอกว่าอะไรครับเบ้าหลอมทดสอบเงินถูกไหมครับเตาทดสอบทองคำแต่พระยาเวห์ทรงทดสอบจิตใจไอการทดสอบจิตใจอ่ะมันทดสอบยังไงรู้ไหมครับทดสอบในเรื่องที่แบบท่านไม่อยากจะยอมและท่านต้องเชื่อฟังยอมไม่ใช่เรื่องอิทธิฤทธิ์รักษาโรคนะครับไม่ใช่เอาเรื่องง่ายๆเอาเรื่องที่ท่านจะต้องถูกทดสอบเพราะภาษารักของพระเจ้าเชื่อฟังเท่ากับรักพระเจ้า พระองค์บอกว่าผู้ใดที่รักเราผู้นั้นจะเชื่อฟังบัญญัติของเรา ไม่ใช่ผู้ใดที่รักเราเขาจะออกไปเหาะเหินเดินอากาศเพื่อเราไม่ใช่รับใช้พระเจ้าก็ดีครับถ้าคุณมีความเชื่อถ้าคุณรักพระเจ้าคุณก็เลี้ยงแกะแต่การเชื่อฟังในเรื่องที่คุณไม่อยากจะเชื่อฟังนั่นแหละคือการที่คุณสำแดงความรักกับพระเจ้าจริงๆการทดสอบนั้นบางครั้งปัญหาไม่ออกไปครับยังคงอยู่ครับแต่เชื่อไหมเวลาที่คุณยอมอะไรแบบนั้นน่ะสูงขึ้นทุกครั้ง ฟังนะครับ ตอนที่ผมโดนมาเนี่ยอย่างรอบคนตื่นตีห้าเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับผมก็บาดเจ็บหัวใจผมก็มีการโอเคโต้ตอบพี่น้องคริสเตียนที่แบบสลึมแต่รอบที่2เนี่ยผมโดนหนักกว่าอีกน่าจะโดนหนักกว่า3เท่าเพราะรอบนี้คือโดนทั้งโลกไอ้รอบแผ่นดินไหวเนี่ยคุณรู้ไหมพระเจ้าบอกผมเงียบอย่าไปอ่าน อธิษฐานอย่าไปมองแต่ไม่มองไม่ได้ครับคนส่งเมสเสจมาทุกวันเลยคุณรู้ไหมว่าวินาทีที่ผมตัดสินใจผ่านบททดสอบพระองค์เจ้าข้าลูกขอตัดสินใจผ่านลูกขออธิษฐานเผื่ออาจารย์คนนี้เผื่อเมียเขาเผื่อลูกเขา อธิษฐานเผื่อสังกัดนี้อธิษฐานเผื่อคนคนนี้อธิษฐานเผื่ออาจารย์คนนี้อธิษฐานเผื่อคนนี้อธิษฐานเผื่อคนนี้แล้วก็เหมารวมเลยคนไม่เชื่อที่ว่าลูกขออธิษฐานอวยพรเขาอวยพรเขาอวยพรเขาน้ำตาไหลพอผมอธิษฐานอวยพรจบเสร็จปุ๊บพระเจ้าบอกว่าอะไรรู้ไหมครับเราจะยกเจ้าขึ้น แล้วอะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนไปอะไรคือสิ่งที่ถูกยกขึ้นในฝ่ายวิญญาณ ผ่านบททดสอบแล้วบททดสอบเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาแบบเวอร์วัง มันมาแบบใกล้ตัวแบบง่ายๆผมกำลังสอนให้คุณถูกยกขึ้นคุณจะต้อง เข้าใจเรื่องฤดูกาลปีหนึ่งมีกี่ฤดูครับร้อนฝนหนาวถูกไหมครับฟังดีๆนะครับ การทดสอบมันเป็นแบบนี้ครับ ฤดูกาลจะผลัดเปลี่ยนไปตามวาระที่พระเจ้าบอกให้ท่านอย่าทำธุรกิจให้ท่านนิ่งท่านจะทำเท่าไหร่ท่านจะอธิษฐานภาษาแปลกๆยังไงท่านก็ไม่สำเร็จวาระที่ท่านดิ้นรนอยากจะแต่งงานอยากหาคู่ครองพระเจ้าบอกเจ้าเงียบเจ้าอย่าพยายามหาคู่ ไม่ต้องโหลดหรอกไอแอป Tinder ฉะนั้นบางฤดูกาลพระเจ้าบอกว่าต่อให้เจ้าดิ้นรนยังไงประตูก็ไม่เปิดให้กับเจ้าเหมือนกับคนพยายามจะปลูกพืชฤดูหนาวที่มันไม่เหลือแม้กระทั่งใบอยู่บนต้นไม้ท่านจะดิ้นรนอธิษฐานวิงวอนเท่าไหร่มันก็ไม่เกิดขึ้นครับท่านก็ทำทุกวิถีทางครับวิธีการคืออะไรรู้ไหมครับท่านจะต้องเข้าใจว่าฤดูกาลมันเป็นอย่างไร ฤดูกาลนี้คือฤดูกาลที่พระเจ้าให้ท่านโสดและอยู่กับพระเจ้าฤดูกาลนี้พระเจ้าสอนให้ท่านนั้นดำเนินชีวิตโดยที่ไม่รักเงินก่อนถึงจะเริ่มทำธุรกิจฤดูกาลนี้คือฤดูกาลที่ท่านสามารถถูกตักเตือนได้แล้วเปิดโปงเปิดเผยความอ่อนแอในใจของเจ้าว่าเป็นอย่างไรแปลว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูที่คุณจะทุรนทุรายครับแต่เป็นฤดูที่พระเจ้ากำลังสะสมประสบการณ์ความเข้าใจ ในวาระของพระเจ้าในชีวิตของท่านก่อน ถ้าท่านไม่ผ่านฤดูกาลนี้ท่านไม่สามารถไปสู่ฤดูกาลต่อไปได้ สดุดีบทที่106ครับพูดถึงเรื่องการแหวกทะเลแดงครับเห็นไหมครับทะเลแดงแหวกขึ้นขนาบขึ้นแล้วก็แห้งไปให้เราอิสราเอลเดินได้คราวนี้มาดูข้อที่13ครับสไลด์ต่อมาข้อ13คือแต่ไม่ช้าท่านเหล่านั้นก็ลืมครับ ทะเลตั้งตรงแหวกออกเห็นการอัศจรรย์มานาตกจากฟ้าสุดท้ายเขาลืมไหมครับคุณรู้ไหมพระเจ้าเปิดเผยกับผมว่าอะไรการสะสมพระคุณบางครั้งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้านั้นเทพระคุณใหญ่หรือเทพระคุณเล็กในชีวิตของเราแต่คุณสามารถเติบโตจากปีใหม่หนึ่งสู่อีกปีใหม่หนึ่งแน่ใจในความดีของพระเจ้าสะสมพระคุณความรักการช่วยกู้ของพระเจ้าได้ บางครั้งมันไม่ได้ขึ้นกับพระพรก้อนโตหรือการอัศจรรย์ก้อนใหญ่เพราะอะไรครับ ขนาดแหวกน้ำทะเลเขายังลืมเลยคนบางคนข้าวมันไก่ถุงเดียวร้องไห้ขอบคุณพระเจ้าทั้งคืนนั่นหมายความว่าพระคุณนั้นจะมีอิทธิพลในคลังใจของท่านมากหรือน้อยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าประทานสิ่งมากหรือสิ่งน้อยแต่มันขึ้นอยู่กับหัวใจของท่านนั้นซาบซึ้งในสิ่งที่พระเจ้าให้กับท่านหรือเปล่าข้าวมันไก่ถุงเดียวยังซาบซึ้งและนับเป็นพระพร คนบางคนมีทุกอย่างดีบอกเฮ้ยมาเป็นคำพยานหน่อยไม่รู้จะขอบคุณเรื่องอะไรเป็นคำพยานหน่อยดิเฮ้ยพี่ช่วงนี้ไม่รู้เลยจะขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรดีอ่ะมันก็มีหมดแล้วมันก็เคยแล้วไม่รู้จะขอบคุณอะไรเพราะอะไรครับเพราะว่าพระคุณนั้นมันไม่ทำให้คุณซาบซึ้งไงแปลว่าการเติบโตของคริสเตียนนั้นบางครั้งมันไม่ได้วัดกันที่คุณมีมากหรือคุณมีน้อยมันวัดที่หัวใจของคุณสามารถสะสมคลังพระคุณและความแสนดีในใจคุณในแต่ละขวบปีได้มากหรือเปล่าคนมีพระคุณมากปฏิบัติพระเจ้ามากคนมีพระคุณมากรับใช้พระเจ้ามากคนมีพระคุณมากก็มีพระคุณกับคนอื่นมากแต่คนที่ไม่นับอะไรเป็นพระคุณเลยก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพื่อพระเจ้าไม่รู้ว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังพูดไหม1ซามูเอลบทที่17ครับพูดเรื่องยาวให้สั้นนะครับยักษ์โกไลแอดมายืนต่อว่า ประชากรอิสราเอลและดูถูกพระเจ้าของอิสราเอลโกไลแอดมากับกองทัพฟิลิสเตียนะครับหลังจากที่โกไลแอดนั้นต่อว่านะประชากรอิสราเอล ไม่มีใครสักคนเดียวเลยที่เป็นนักรบตรงนั้นที่กล้าไปรบกับยักษ์นั้นแต่มีเด็กส่งอาหารตัวกระเปียกคนหนึ่งที่ถูกพระเจ้าจับวางไปส่งอาหารในสงครามนั้น รู้สึกฟังปุ๊บรู้สึกเดือดขึ้นมา แล้วบอกว่าเราจะตัดหัวไอ้คนที่มาแช่งด่าพระเจ้าของเราได้อย่างไร เชื่อไหมครับ ซาอูลบอกให้ใส่ชุดเกราะดาวิดบอกไม่ใส่ข้าไม่ถนัดเอาโล่ไปหนักเกินข้าไม่ถนัดเอาดาบไปใช้ดาบข้าใช้ไม่เป็นข้าไม่ใช่นักรบข้าขอแค่ก้อนหินกับสลิงซาอูลบอกเจ้าไม่ใช่นักรบเจ้าเป็นคนตัวเล็กๆเนี่ยคนหนุ่มตัวเล็กๆเจ้าจะไปรบกับยักษ์ได้ยังไงคุณรู้ไหมดาวิดบอกว่าอะไรหมีข้าก็เจอมาแล้วสิงโตที่จะมาฆ่าข้าตอนนี้ข้าดูแลฝูงแกะ มีเขี้ยวตัวใหญ่เลยคำรามสุดท้ายยาเวช่วยข้ารอดพ้นจากเขี้ยวสิงโตทำไมดาวิดถึงกล้าเผชิญหน้ากับยักษ์ครับเพราะดาวิดกล้าหาญขึ้นมาตอนเจอยักษ์ไหมครับไม่ใช่ครับดาวิดสะสมประสบการณ์ในการช่วยกู้กับพระเจ้าเราปรบมือให้คนที่มีประสบการณ์ ฉันสะสมประสบการณ์กับพระยาเวจนฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วในโลกใบนี้
อาเมน
สายไปเสียแล้วที่จะบอกว่าพระยาเวไม่รักฉันสายไปเสียแล้วที่จะบอกพระยาเวจะไม่ช่วยฉันสายไปเสียแล้วที่บอกว่าฉันจะยากจนเมื่อฉันไม่เป็นคริสเตียนสายไปเสียแล้วให้ฉันเลิกเชื่อพระเจ้าฉันเลิกไม่ได้แล้ว เพราะฉันมีประสบการณ์กับพระองค์มากและฉันสะสมความงดงามของพระองค์ในชีวิตของท่านทุกสงกรานต์สู่ทุกสงกรานต์และฉันรู้พระเจ้าจะช่วยท่านอย่างแน่นอน
ฮาเลลูยา
พระเจ้าไม่มีวันทิ้งฉันอย่างแน่นอน
อาเมน